สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา
ไปกันเลยค่ะ
เอ่อ ถ่ายรายการเอ้ยรีวิว All and Mom Toy Review วันนี้ออก้าไม่เข้าฉากเพราะว่าออก้าเป็นหวัด
เดี๋ยวก้าไม่ก็ฉากก้าเป็นหวัด อ่าวันนี้รีวิวอะไรดีเอ่ยพี่เอาอะไรเลยคะ
เราจะมา รีวิว
อ่ามาดูเล
ออก้าขอหน่อยออก้ายื่นมือมัน
ย อ้าวไหนไหนบอกเป็นหวัดวันนี้ดีดี ดี ไอ วาย อีกเช่นเคย รถพลังงานลมมีรถหนึ่งคันรถสองคันรถจากสิ่งที่เรามีอยู่ของใช้เก่านี่แหละเอามาใช้นะคะ อุปกรณ์มีกรรไกร หลอดก็เทปแล้วก็ลูกโป่งค่ะ กล่องคืนมา แรกเริ่มเลยง่ายๆคือเอาหลอดใส่เข้าไปในนี้นะคะแล้วก็ใช้สกอตเทปอันนี้พันก็จะได้ออกมาเป็นอันนี้ อ่ะแล้วก็แปะกับรถเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำให้ดูก่อน แปะกับรถเลยนี่อ่านนะอ่ะก็จับรถก็จับรถแล้วเดี๋ยวเราลูกโป่งวางตรงนี้ อ่าต่อไปเราก็เอาหลอดเมื่อกี้ไหมคะเอาหลอดเมื่อกี้ที่บอกพันใส่กับรถนี่แล้วก็ได้พันเป็นแบบนี้ พันทางนี้นะคะทางนี้ เราไม่ได้เป่าแบบนี้นะเรามีเครื่องเป่านี่แป๊บนึงนะคะลูกขามานี่ เราก็จะให้ออก้าทำแต่ไม่ให้ออก้าทำไม่ต้องห่วง แล้วเราก็อัดเข้าไปเลยอันนี้ก็มีขายนะคะมีขายตามร้านลูกโป่งทั่วไป
ออก้าออก้าทำเป็นเดี๋ยวออก้าทำให้ดู
โอเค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 อ่ะจับให้อัดเข้าไปเลยบีบไป อัดเลยเอออีก อีกเร็วเร็วเร็วเลยเร็วเร็วพอ ไปอ่าอ่าพี่ออพี่อออ่ะพี่ออ
แม่แม่
จับให้ค่ะ เอาจับตรงนี้ อีกอีก อีก อีกพอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครจะเร็วกว่ากันแล้วคนไหนช้าคนนั้นโดนทำโทษอ่าหนึ่งสอง อย่างนี้นี่เองเคลียร์ที่เคลียร์ที่ หนึ่ง พี่อ้อลบหนึ่งสอง อ้าว อ้าว
ต้องเอาเยอะๆ
ใครชนะใครชนะใครชนะ ออก
เอาป้าบอกป้าทำอย่างนี้ใส่อ่ะ เย็นพอดี ถ้ากดใครแพ้
ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนใช่ไหมคะพี่ออใช่ไหมคะออกาอ่ะสวัสดีพี่ๆเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะติดตามพวกเราได้ใน
ค่ะ
อี พี หน้านะคะ บ๊ายบา
อย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดนะดูนี่ก่อน
ย อ่ะอ่ะดูนี่ก่อนนี่ก่อนนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า อ่า